ได้ไปสู่ตาวติงสาเมื่อข้าพเจ้าอยู่ในเทวโลกก็ประกอบไปด้วยกุศลบุญด้วยเจตนาแต่แด่จะไปที่ใดแต่ติสนานา ย่อมได้รับการปูจาทุกติสาเป็นผู้มีปัญญาอันเกี่ยวกาเทวดาน้อมนาตามเล่าลา มีสัมปติมากนักหนาเป็นผู้มีกายาผิวพรรณวันนะบ่เศร้าเป็นผู้มีปฏิปทา ตรง แห่งแต่เราเป็นผู้ มีความซื่อต่อมีตามีโยธาอันใหญ่ข้าพระเจ้าได้เป็นจอมเตปะไทยเทวา80 ครั้งเป็นทลา เสวยสัมปติทิพนานาแวดล้อมไปด้วยเตปกัญญา ได้เป็นพระเจ้าจักรวรรดิราช75 ครั้งแม่นมันได้เป็นพญาปเตสราชนั้นมีมานับกันนาเมื่อถึงข้าวสุตายนี่นา ข้าพระเจ้าก็มาบังเกิดในขกุลมหาศาลมีสัมปติอันอุลานแต่สาย เพราะกุศลบุญที่ได้สร้างไว้มากมีมาในกาลเวลาเย็นวันหนึ่งก็ออกจากปาลาสาวัตถี พร้อมด้วยปริวารมีมวลหมู่ก็เข้าไปสู่สังฆารามได้หันสมณพราหมณผู้สะอาดหลุดพ้นแล้วหาก กิเลสาหาอุปธิบทใดพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาฮือสารนาแก่ข้าพระเจ้าก็มาละนึกถึงสารณะที่เคยปั๊มเป่งมาแต่เล่ามีมา ข้าพระเจ้านั่งอยู่ในตีไกอาสนะบ่ได้บรรลุอรหันตาเมื่ออายุข้าพระเจ้าได้7 ขวบมีมาตานพระตถาคตะภูมิจักขุตา เล็งหันแล้วว่าอันก็ฮือข้าพระเจ้านั้นบวชในศาสนานับตั้งแต่นี้ไปข้าพระเจ้าก็ถึงสารนา กุศลบุญที่ได้กตาก็มาแสดงขละฮือแก่ข้าพระเจ้าก็ได้ ตั้งดีไว้แล้วสารนาได้เสวยโยธาบรรลุบทพระธรรมาเมื่อตานต้องการฟังพระกถาบทอัฏฐกถาและปฏิปทาติข้าพเจ้าหากตมาจุงตั้งโสตาภาสาทฟังโอวาเทลา เพื่อปฏิปทาไปนาแต่ดีเลอันว่าพระมุนีตถาคตเจ้า ก็บังเกิดขึ้นมาแล้วบ่เศร้าในโลกาศาสนาของพระพุทธากำลังลุ่งเรื่องไหลภาษาทากำลังตีกองใจคืออมตะเพลี ไปตัวปัทวีแผ่นกว้างอันเป็นเครื่องบรรเทาการเสพสร้างความเศร้าโศกโศกาตานตั้งลายเปิงกระทำสักการะปูชาในกุศลบุญญาเขตก็จะเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานนะ อันเป็นที่ดับเสียงแห่งโศกาท่านตั้งหลายเปิงพิจารณาถึงกายกตาประคับประคองสารนาศีลห้าศีลแปดถือแขวดไว้ในจิตตา กตามมือจิตใจเจตนาเลื่อมใสในพระพุทธตถาคตเจ้าแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกโศกเศร้าได้ดีเลีย ท่านตั้งหลายจงกระทำฮือดีเอาข้าพเจ้าเป็นตัวอย่างอย่าไปฮือห่างหายสูญจงรักษาคุณสารนาศีลห้าศีลแปดท่านจงแขวดไว้เนา นานนะ อรหันตากาละไปนาข้าพเจ้าเป็นผู้ใดบ่จายังวิจาสาม ภาการใดบรรลุอิทธิวิทยานแต่แดดฉลาดแต่เจโตปาลิยานา แด่ข้าแด่พระตถาอันว่าข้าพระองค์เป็นสาวกาของพระตถาคตเจ้า ขอนมัสการพระธรรมสรณะเจ้าของพระตถาในกับอันหาบ่ได้นินาคาพระตถาว่าเป็นสรณะที่เปิงอาศัยเสื่องธรรมา ข้าพระองค์จึงบ่ได้ไปสู่ทุกขติวินิปตานี้ก็กุศลบุญสรณะก็ได้ปฏิสัมปิตาตั้งสี่วิโมกข์ที่แปดประการนะ อภิญญาณหกสิ่งข้าพระเจ้าก็ได้กระทำมือแจ้งแล้วยิ่งจุภการอันว่ากิจการในศาสนาของพระตถาคตเจ้าก็ได้กระทำสำเร็จแล้วเล่าบ่เสสาก็มีวันนั้นแลนา ในปัญจศีลสมาตานิยเถลาปตานะอันวาภาปัญจศีลสมาตานิยเถลาก็ได้ภาสิตกถาวา ในกาละครั้งหนึ่งนานาข้าพเจ้าเกิดมาเป็นคนรับจ้างอยู่ในคงเขตวังจันตาวตินกลา มัวเมาหาเลี้ยงอาตากระทำกิจการนานาจึงบ่ได้ปัปปจาแล้วเราก็มาคิดหาว่าสัตว์โลกทั้งหลายนี้นา อันอวิชชาห่อหุ้มปกกุมไว้มีมาถูกไฟสีกองอันลุกแน่นหนาเผาอยู่ทุกเวลาเราก็เป็นมนุษย์ บ่ควรหาก็ควรหาอุบายในธรรมแต่ใส่เราก็เป็นคนตุงอย่างไรเข็นใจหากินไปเลี้ยงข้าบ่มีศีลธรรมติดอัตตาคาบกายา แล้วเราก็เข้าไปหายังตานสมณะคือว่าพานิสภะสาวกะของพระตถาคตเจ้าอโนมัตสีเจ้าขอรับศีลห้าแต่ดีเลีย นาขณะนั้นข้าพเจ้ามีอายุได้แสนปีก็รักษาไว้ฮือดียังศีลห้า บ่ฮือได้ตกดำจะมีมาเมื่อถึงการมรณะเทวดาก็เอาโลติปะมาเตรียมมัง ไว้ทาวตานผู้นี้นี่ละทุกบ่จะพากุดแล้วมีมา ข้าพเจ้าก็มาละนึกหาศีลาด้วยกุศลบุญที่ได้กระทำมาก็ได้ไปสู่ตาวติงสาสวรรค์กะเทวโลกบ่ได้ทุกโศกโศกา เสวยสัมปติทิพมีมา30 ครั้งแม่นมันมีนางเทวดานั้นเป็นปริวารนะ โยสุขสำลานบ่เศร้าได้เป็นพระเจ้าจักรวติลาจะ75 ครั้งเป็นทลาเป็นพระเจ้าปเตสลาจา บ่สลนานับใดกันว่าข้าพเจ้าก็ตามกาละใดในตาวติงสาก็ได้มาบังเกิดในกำเนิดขกุลมั่งมุนมีใน พระนกละไพศาลีอันใหญ่กาละนั้นได้หากมีมาคือว่าเข้าวาสาอันวาศาสนาของพระตถาคตเจ้า ยังลู่เหลืองบ่เศร้ามีมาอ่านว่าปิตามารดาของข้าพเจ้าก็ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้ารับยังศีลห้าของตถาคตเจ้าพร้อมตั้งข้าพเจ้ารับศีลสิกขา ข้าพเจ้าก็มาละนึกถึงศีลที่รักษามาก็ได้บรรลุอรหันตานับตั้งแต่เกิดมาอายุได้5 ขวบวานนะ พระตถาคตเจ้านั้นรู้แจ้งยังคุณวิเศษแห่งศีลาจึงได้พระปัจจาข้าพเจ้าคุ้มครองรักษาศีลบ่ฮือมองมนเศร้า ปริปุณณานับจากกับอันนี้ไปนานมากนักหนาข้าพเจ้าก็ได้ว่าบ่ได้ ไปสู่ทุกขติวินิปตาข้าพเจ้ามียุทธาเพราะอานุภาวะของศีลแม่นมันจักนำมาเทศนาภละของศีลนั้นตลอดโกดกับมากเลือลายข้าพเจ้ารักษายังศีลาก็ได้คุณสามประการนะ คือว่ามีอายุอันเนิ่นนานมีโภคสัมปติอันมากมีปัญญาหากดีงามมา เมื่อข้าพเจ้าประกาศภละแห่งการรักษายังศีลาแก่มนุษย์สามวลหมู่ข้าพเจ้าตวนเตียวไปมาในภาวะน้อยใหญ่ก็รักษาศีลไว้คือมีมา ปฏิปทาในศีลาหาพมานบ่ได้เปิงยินดีในภาวะนั้นได้มีศีลาข้าพเจ้าเป็นคนรับจ้างเลี้ยงอัตตา มีความเปลี่ยนปั๊มเป่งมาดีแล้วด้วยอำนาจศีลนั้นข้าพเจ้าก็เกี่ยวกาจากเครื่องปันธนาการนะ นับแต่นี้ไปหาพระมารบ่ได้ข้าพเจ้าจริงบ่ได้ไปไกลตุกติวินิปตานี้ก็เพราะอานิสังสาแห่งศีลาก็ได้ปฏิสัมปิตาตั้งสี่วิโมกติแปดประการนะ อภิญญาณหกสิ่งข้าพเจ้าได้กระทำมือแจ้งแล้วสิ่งนานาอันว่ากิจกรรมในพระศาสนาก็ได้กระทำเสียเสียงแล้วมีจิตใจผ่องแผ้วแต่ดีลีและนา ใน อันนะสังสาวกเทลาปตานะตานพระอันนะสังสาวกเทลาก็ได้ภาสิตกถาว่าเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระนามว่าสิทธัตถะพระเจ้าเกิดมีมาพระตถามีกายาดังตองคำบ่อเศร้า มีพระมหาปุริสะแต่เล่า32ประการดุจดังดวงบานพระติดสองยังติปโลกาหาพระมานันนาบ่ได้ บ่มีปุกละผู้ใดเพียบใดแต่ดิเลสา ดำเนินมาตามวิธีในอากาศข้าพระเจ้าหันแล้วก็ฉลาดตัวกายาก็เข้าไปไหว้สาขออาราธนาเสวยโภชนะอาหารนะ เป็นดิบาทพระองค์เป็นผู้บอกขานเมตตาธรรมพระองค์เป็นผู้กระทำมือสัตว์โลกคือพ้นโศกโศกา ก็อนุโมทนาแก่ข้าพระเจ้าแล้วในกาลนั้นข้าพระเจ้ากระทำจิตใจให้เลื่อมใสในพระตนเกี้ยวสัมมาสัมโพธิญาณนะ ข้าพเจ้ากระทำกาลเวลาการก็ได้ไปสู่วิมานภาษาจันฟลาตาวติงสาก็ได้กุศลได้ถวายโภชนาแต่แด่เป็นเหตุให้เราบ่ได้ไปสู่ทุกขติแต่ตลอด94กับเป็นทลา ก็ด้วยอานิสังสาแห่งโภชนาว่าอันบัดนี้เราก็ได้ปฏิสัมปิตาสีแล้วนั้นบ่เสสา ได้วิโมกนั้นนามีแปดสิ่งอภิญญายิ่งหกประการข้าพระเจ้าก็ได้กระทำการแจ้งแล้วกิจกรรมในศาสนาพระตนเกี่ยว ก็ได้กระทำเสียเสียงแล้วดีลีก็มีจลนา ในทูปทายกะเทระปตานาตานพระทูปทายกะเทระก็ได้ภาสิตกถาวาง ข้าพระเจ้ามีจิตใจเจตนาศรัทธาในพระพุทธตถาคตเจ้าก็ได้เอาของหอมไปพระภายกุฏิแด่พระพุทธเจ้า พระนามวาสิทธัตถะผู้พาเสริฐในโลกาด้วยอานิสังสาภละเต่าอันกันว่าข้าพเจ้าไปเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์นั้นข้าพเจ้าย่อมพ้นจากอันตราย เป็นที่รักของคนทั้งหลายมวลหมู่โดยอานิสงส์ได้ถวาย หมู่สุกันธาบ่ได้ไปสู่ทุกติวินิปตาตลาบ94กับแต่ได้ เป็นกุศลที่ได้กระทำโดยเจตนาก็ได้ปฏิสัมปิตาสีวิโมกติ8ประการอภิญญาณกสิ่งข้าพเจ้าได้กระทำแล้วจึงโสมนา กิจกรรมในศาสนาก็ได้กระทำเสร็จแล้วแต่ดีเลีย ในปุรินะปุจกะเทลาปตานะตันภาปุรินะปุเจกะเทละก็ได้ภาสิตกถาวาม ในกาละครั้งหนึ่งนั้นนาข้าพเจ้ามีศรัทธาได้ขนเอาทรายเก่านั้นนาไปทิ้งขว้างเพราะหันว่าบ่สว่างงามดีแล้วไปขนเอาทรายใหม่มาใส่ดีลีพระภายที่ต้นสลีเป็นปริมันตนาของพระตถาคตเจ้า ผู้มีพระนามแต่เล่าวิปัสสีโดยเจตนาศรัทธามีบ่เศร้าเป็นเหตุข้าพเจ้าบ่ไปสู่สุคติวินิปาตะ91กับนันนาได้เป็นพระเจ้า จักรวติลาลาจามีปริวาลาเป็นอันมากตามนามหากมีมาชื่อว่ามหาปุรินะก็ได้แล้วยังปฏิสัมปิตาสีวิโมกติ8ประการนะ และอภิญญาณ6สิ่งรู้แจ้งยิ่งดีลีกิจการในพระศาสนาพระมุนีก็ได้กระทำเสียแล้วดีลี ในอุตติยเถระปตานาตันภาอุตติยเถนก็ได้ภาสิกถาวันในกาลครั้งหนึ่งนั้นนาข้าพระเจ้าเป็นจักเคใหญ่อยู่ที่ริมไกลฝั่งแม่น้ำจันทภาดา ข้าพระเจ้าก็คงคอยหายังอาหารก็ได้ไปยังต้าน้ำที่นั่นก็หันพระพุทธเจ้านั้นจะเดินมาสู่ยังต้าน้ำพาดา เพื่อจะข้ามไปฝ่ายกำหน้าข้าพเจ้าก็เข้าไปหาพระพุทธเจ้า ข้าก็กล่าวเจียนจากราบทูลสาวข้าแด่พระตถาคตเจ้าข้าพระองค์จักปาสถาเจ้าข้ามแม่น้ำใหญ่ผาดา พระองค์จงขึ้นขี่หลังข้าพระเจ้านินาเพราะที่นี่นาเป็นที่อยู่บิดาของข้าพระเจ้า ขอพระตถาคตเจ้าได้เมตตาอนุโม ตนาเพราะข้าพเจ้า เตนาจะปาคำไปฟังกำนา เมื่อนั้นพระตถาคตเจ้าก็เสด็จขึ้นขี่หลังข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็มีความยินดีปีติมีจมจืนดุจจะดังได้คำหมื่นโสมนา ก็ปาพระตถาไปถึงฝั่งกำนาเสด็จลงจากหลังข้าพเจ้าแล้วก็กล่าวเจียนจาว่าท่านจงได้บรรลุยังอมตะธรรมนานาวาอันนา กันว่าข้าพเจ้าละเปจากจักเขนั้นก็ได้ไปสู่เทวโลกา สเวยสัมปติติปมันแน่นนามีนางกัญญาอยู่เฝ้าได้เป็นพระเจ้าจอมราชาเทวดาเจ็ดครั้งเป็นทลาเป็นจักรวติราชาในแผ่นพระสุธาสามครั้งแต่แด่ข้าพเจ้า ก็คงคอยแต่ตั้งดีกายวิเวกจิตวิเวกดีลีมีปัญญาสำรวมด้วยดีมาใจใจ ถ้าหลับได้อัตภาพสุดตั้งหลายมีมาในศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ปาตถาคตเจ้าคำฟังแม่น้ำพาดาเป็นเหตุเหือ ข้าพเจ้าบ่ได้ไปสู่ทุกติวินิปาตา94กับนานาอันนี้ก็เป็นภาละอานิสังสาติหือพระตถาคตขี่หลังคามมา ไปฟังกำนาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้แล้วบ่จาอภิสัมปิตาและวิโมกขาอภิญญาก็ตามมือเจงแล้วกิจในศาสนา พระตนเกี่ยวก็กระดำเสียแล้วจุภาการก็มีดังนี้แหละนา ในเอกันจากีกะเทระปตานะตันทาเอกันจาลิกะเทลาก็ได้พาสิกาถาวาในกาลครั้งหนึ่งนั้นนา พระสัทธาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระนามว่าพระเจ้าวิปัสสีมีกายอินทรีย์ผ่องแผ้วเป็นนายกะแก่คนในโลกนี้แล้วเกี่ยวกาสั่งสอนธรรม มีวัตธรรมเที่ยงมันกำลังเสด็จมาที่นั่นภิกขาจารย์ข้าพเจ้าหันอาการตานจะเดินมาก็มีใจใส่ศรัทธาบ่เศร้า ยกมือใส่เกาวันตามีจิตและเจตนาเที่ยงมั่นโดยอานิสังสาภละเท่านั้นเป็นเหตุที่ข้าพเจ้าบ่ได้ไปเกิดในทุกขติ 91กับเป็นทาลาด้วยอานิสังสาได้ไว้ข้าพเจ้าก็ได้ปฏิสัมปิตา วิโมกและอภิญญาข้าพเจ้าก็ได้กระทำมือแจ้งแล้วบ่เสียสากิจในศาสนาก็กระทำเสียเสียงแล้วก็มีเจลนา ในโคมาตายกะเทลาปตานาตันพระโคมาตายกะเทลาก็ได้ภาสิตกถาว่าครั้งหนึ่งข้าพเจ้า เกิดเป็นพ่อกาอยู่ในปันธุมตินกลาจาข้าพเจ้าเลี้ยงบุตรีบุตราภริยาสังกุศลบุญด้วยปานิจา ข้าพเจ้าได้ถวายตานยังข้าโคมาปัดผืนหนึ่งนั่นนาแก่พระตถาคตเจ้า พระนามว่าพระพุทธเจ้าวิปัสสีอันจะเดินไปในวิถีเพื่อโผดปัญสัตว์ทั้งหลายปิณฑบาตด้วยพละอานิสงส์อันใดตานยังข้าโคมาปัดแด่พระตถา ข้าพระเจ้าละจากอัตตาก็ได้ไปบังเกิดในตาวติงสาข้าพระเจ้าบ่ได้ไปสู่ทุกขติวินิปตา91กับอันว่าอันนะ ใน กับที่27กับนั้นข้าพระเจ้าได้เต็นพระเจ้าจักรวติลาลาจา มีรัตนาเจ็ดสิ่งเป็นใหญ่ยิ่งกว่าคนทั้งหลายมีตีบทั้งหลายสี่แห่งเป็นปริวารได้กระทำบุญตานมีมาบอกขาดบานี้ก็สำเร็จแล้วหากเป็นปริโยสานนะ อาภิสัมปิตญาณตั้งสี่วิโมกข์ที่แปดประการอภิญญาณหกสิ่งข้าพระเจ้าก็ได้กระทำมือแจ้งแล้วสิ่งนานา กิจการในศาสนาก็ได้กระทำมาเสียเสียงแล้วจุภการก็มีด้วยพระการดังกล่าวมานี้แล นาม เทศนาในเทลาปตานาภกสีอันมีในสุภูติวักแห่งอาปตานกาภาคุตานิกาย เฮือปุถาปาลิสันได้ยินได้ฟังก็จะเป็นปฏิปทาแก่เราเจ้าข้า ได้กุศลบุญไว้ชาตินี้แลชาติหน้าดังได้เทศนามานี้แล เนเทตาสังวนาวิเศษจาหงเอธรรมเทศนาเทลาปตานกถาก็บังคมสมเลสเดช